สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองค่ะ ในคลิปนี้นะคะเป็นรถเต็นท์ค่ะทุกท่าน Isuzu d-max Hi-Lander ปี ศูนย์สี่ นะคะ เครื่อง สามพัน ซีซี Direct ค่ะ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้านะคะ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกติพร้อมขับวิ่งได้เลยค่ะ และที่สำคัญมาด้วยราคาแบบถูกมากๆทุกท่านราคาแบบนี้นะคะ อยู่ใกล้วิ่งชนกันแน่เลยนะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถูกมากค่ะทุกท่าน ไปทำกำไรต่อได้สบายเลยนะคะ เต็นท์รถอยู่ตลาดเสือลากหาง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ สนใจโทรคุยก่อนค่ะ อัปเดตสถานะรถก่อนนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้ แต่อย่างไรก็ให้นัดไปดูด้วยตนเองก่อนนะคะ ก่อนตัดสินใจค่ะ แอดมินก็เพียงนำเสนอเบื้องต้นให้ชมเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขาย ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ